เขาให้ความสำคัญกับสุขภาพของลูกค้าตรงไง
ดีใช่ไหม
นี
ใหญ่มาก
่
รู้สึกว่ามันจะสามารถเลือกเนื้อสัตว์เพื่อเติมไปได้ด้วยสวัสดีนะคะทุกคน
เติมได้ รายการทีวี
เออเราจะมาโชว์มาตรการแบบว่าเข้มงวดของร้านอาหารที่ศูนย์การค้าเรา
ใช่ ใช่ ทุกร้านในศูนย์มีมาตรการที่ดีอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าเราอะ pick up มา เพราะว่าเดี๋ยวเราจะแบบมวนท้องเกินไป
อาจะเยอะเกินไป
ค่ะ เราอยู่ที่ร้าน
Have a
เขาให้ความสำคัญกับสุขภาพของลูกค้า มีการคัดกรองพนักงาน มีให้พนักงานครัวเนี่ยจะต้องมีการ
อืม
ล้างมือด้วยสบู่ แล้วก็มีการสวมถุงมืออนามัยเนี่ยตลอด
อืม แล้วก็คือเขาจะมีการแบบเช็คไข้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถ้ามีอาการแม้แต่นิดเดียว
ปล่อยกลับแล้วก็แบบไปหาหมอเลยค่ะ
ใช่ไปพนักงานเราก็ไว้ใจได้ประมาณหนึ่งเลยแหละ มาแล้วค่ะอาหารที่เราสั่งไป
เราสั่งเป็นเซตอิ่มคุ้ม 799 บาทเลือกได้
อา อีก อาถูกต้อง อืม
นี่ค่ะ 4 แถว 4 เมนู
4 เมนู
เราเลือกเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาเพราะว่าแบบตัวใหญ่เบิ่มมาก
ตัวนี้ตัวนี้ คอหมูจิ้มแจ่วกระทะร้อนอันนี้กระทะร้อนแน่นอนให้คุณทรายลองจับดู
นี่จ้า เออ
ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อน ก็คือเคยกินเมนูนี้แล้วก็แบบชอบมาก
ติดใจติดใจ
ใช่
อ่ายำวุ้นเส้นโบราณ
ทำไมโบราณนะ
มีถั่ว มีถั่ว โอเค
แล้วก็ในเซตเนี่ยถ้าสมมติว่าอยากจะสั่งเครื่องดื่มเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็สามารถแลกซื้อได้ในราคา 50%
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ซึ่งเขาจะเรียกว่าเป็นเมนูน้ำชงอัดแท่ง
น้ำแข็งนะคะ เป็นชนิดน้ำเดียวกับที่เราอ่ะเลือกไป
อา คือเวลาที่แบบมันละลายอะ มันก็จะไม่ติดไงแม่
ช้อนส้อมของเราถูกแพ็คมาแบบนี้เพื่อความสะอาดและถูกสุขอนามัย
อืมๆ ถูกต้องค่ะ ก็จะมีช้อนกลางให้ด้วยนะคะ อืม อร่อยเลยเธอ เข้มข้นมาก ขอลองกระดูกหมูอ่อนแล้วกัน เคี้ยวได้นุ่มมากบอกเลย อืมวุ้นเส้นโบราณ ว่าเขาโบราณยังไงเหรอแม่
ตักเลยจ้า
ของที่นี่นะคะ ส้อมฉันอยู่นี่
อืมอร่อย ตักไปให้คุณโบก่อน
ขอลองวุ้นเส้นก่อน
คุณโบอ่ะ
เธอมันมีความโบราณจริง มันไม่ มัน มันไม่ได้นุ่มนะ แต่ว่ามันน่าจะเป็นแบบกรุบๆอะ อร่อย ใครอยากลองแบบยำวุ้นเส้นที่ไม่เหมือนที่อื่นอะ ที่เนี่ยก็คือบอกเลยว่าไม่เหมือนแน่นอน
อันนี้ดีอ่ะ กรอบมากอ่ะ อยากพากลับบ้าน
อย่างที่บอกว่าอาหารมันสำหรับ 4 คนนะ แต่วันนี้เรานั่งกิน
อืม
2 คน
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราไปกินก่อนแล้วกันนะ
ขอกินก่อน
เดี๋ยวจะพาไปร้านอีกร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านใหม่ของ Terminal 21 ด้วย
อีกร้านหนึ่งที่เราแวะมา
เออ ยังไม่จบใช่เปล่า ยังไม่จบใช่เปล่า
ใช่เราต้องกินให้แบบเต็มที่
เออ
เต็มที่
ต้องมีจุดคัดกรองก่อนนิดนึงเนาะ
ใช่
แล้วเราก็ต้องเช็คอินด้วย
อ่า อันนี้ก็คือจะเป็นมาตรการที่ทุกร้านภายในศูนย์การค้าเนี่ย ก็คือจะต้องมี ไปกันเตอะไปกันเตอะ
안녕하세요 ก็โตก็เซ็
คนละชาติเลยค่ะ
คนละชาติ เราอยู่ที่ร้านอะดาร์คคาบี้ใช่ป่ะ จานใหญ่ขนาดนี้ ฟองดูชีสเซตค่ะใหญ่มาก
นี่
รู้สึกว่ามันจะสามารถเลือกเนื้อสัตว์เพื่อเติมไปได้ด้วย
เติมได้อืม
เออ อันนี้ก็รู้สึกว่าจะมีซีฟู้ดอะ อ่า หอย มีปลาหมึก แล้วก็มีกุ้ง อ่า อีกเมนูหนึ่งที่แบบมาแล้วไม่สั่งไม่ได้ ต๊อกบกกิ
อันนี้ก็คือ
อีกอันหนึ่ง พักคันยอง
อันนั้นก็คือ
ซุปกิมจิ
ซุปกิมจิ
ไม่ทำงาน ไม่ทำงาน
จะพูดแล้วเนี่ยเมื่อกี้คุณโบตัดหน้าแบบนิดเดียวนิดเดียวเลย
แหม
ก็คือมีช้อนกลางสะอาดปลอดภัยแล้วก็นี่เช่นกันค่ะคือแบบว่าอยู่ในถุงพลาสติกที่ซีลมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ถูกต้อง ซีลมา อันนี้ก็คือเป็นหอยแมลงภู่ไซส์แบบไซส์ยักษ์อะเวลาเสิร์ฟมาเนี่ยเข้าใจว่าเขาน่าจะมีซุปมาให้ด้วยเพื่อแบบเหมือนคล่องคอก็เป็นซุปแบบเหมือนสาหร่ายอะไรเงี้ยแล้วกินผักผักสดมาก
ใช่ ผักด้วย
ผักดูแบบว่าโอ้โห เหมือนแบบ
อืมใหญ่ด้วย
fresh from farm
กินแล้วนะ
ถูกปากคนไทยแน่นอนเพราะว่ามันแบบกลมกล่อมมาก
ผักคันยอง
ขอลอง
อืมกรอบเวอร์
เราต้องกินเยอะๆนะ ให้โตไวๆ
อร่อย
อืมอร่อยมาก มันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวเหมือนกันอันเนี้ย
เหมือนเขาเหมือนเขาอะคลุกคลุกมาแล้วรอบหนึ่ง
อืม อร่อยว่ะ ก็คืออร่อย
อร่อย
บอกเลย จริงๆต้องมาประมาณน่ะห้าคนอ่ะเธออืม
แล้วก็คือแบบรักษาระยะห่างแล้วก็แบบว่าใช้ช้อนกลาง
ก็แวะมาได้นะคะ ที่ดาคาวี่อยู่ชั้นอะไร
อยู่ชั้นสี่ค่ะซานฟรานซิสโก
อืม วันนี้เราจะไปกินต่อแล้วนะ เรามาถึงร้านที่เมื่อกี้เราบอกแล้วนะว่ามันเปิดใหม่
ใหม่มากเพราะว่าเพิ่งเปิดวันนี้เลย
ชื่อว่าร้านยูสุเฮาส์ค่ะ
ใช่ค่ะ
ร้านนี้ก็คือทุกๆผลิตภัณฑ์อ่ะจะมีเอ่อส่วนผสมของน้ำส้มยูสุด้วยอ่าแล้วก็โปรโมชั่นเปิดร้านใหม่ต้องบอกก่อนเลยก็คือว่าแก้วที่2ลด50%
ส่วนของ ใช่ ใช่
อืม
ยกเว้นสตรอเบอรี่ยูสุไม่รวมไม่รวม
เออ ใช่รวมอะไรเงี้ย ไม่ได้มีแค่น้ำนะเค้กก็มี
มีทั้งเยลลี่ มีแยม มีเป็นผงเลย
ก็มีน้ำส้มแบบที่แบบเหมือนคั้นยูสุแบบอัดแน่นอะไรอย่างเงี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย ซื้อกลับไปกินที่บ้านได้นะคะ อันนี้เป็น puree ก็คือใช้เป็นแยมก็ได้หรือว่าจะแบบเป็นซอสก็ได้เหมือนเวลาเรากินขนมปัง
เอ่อ อันนี้มีเนื้อส้มข้างในด้วย
อันนี้ก็คือเป็น ready to drink มีอันนี้พร้อมดื่มน้ำสุยูสุดูเยอะมากใช่ใช่สินค้าเยอะมากเดี๋ยวเรารอกินเลยดีกว่า
product เยอะไหมเออ product เยอะมากเลยอ่ะ
เมื่อกี้ก็ขอ recap เมนูเราก่อน อันนี้คือชาอัญชันยูสุมะนาว
อ่า
แล้วก็ใส่ไอยูเยลลี่ด้วย
อืม น้ำส้มยูสุไอยูเยลลี่เหมือนกันเป็น signature ของร้าน
เออของมันจะมีรสชาติแบบเหมือนเป็นส้มแมนดารินผสมส้มโอ แล้วก็มีน้ำมะนาว เพราะฉะนั้นมันจะเป็นส้มที่รสชาติเปรี้ยวนิดนึงหอมสดชื่นกินแล้วแบบมัน fresh ขึ้นมาเลยขอเล่าก่อนได้ไหมเออเล่าเล่าก็รู้ไหมว่าส้มยูสุอ่ะกว่าเขาจะแบบสามารถเก็บมาได้เนี่ยต้องอยู่นานขนาดไหน
อืม เออเล่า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  ยี่สิบปี
อ๋อยี่สิบปี
บ้าบอ
ฉันฉันเพิ่งเกิดอ่ะ คือส้มถึงจะแบบว่าหลังจากที่แบบยี่สิบปีแล้วอ่ะ
อ๋อ
มันก็จะเก็บได้แค่ปีละครั้ง อืมอืมอืม
อื
อยากลองของเธอด้วยได้ไหมอ่ะได้
ม เราไปเอาหลอดมาใหม่เลย
แล้วมันต่างกันยังไงวะ อืม
เธออย่าดูดเยอะ
อร่อยมากเลยอ่ะ ไม่แต่ว่าเยลลี่เขาแบบเด็ดมากจริงไอยูเยลลี่นะ คุณอย่าลืมใส่เข้าไป
ตรงไง
ดีใช่ไหมอร่อยมาก
ไม่ต้องเกลียดกินคำเดียวก็พอ
คือมันเหมือนชื่ออะซูเฟลมันจะเบาๆนิดนึงเนาะ
อืม อืมอืม
พอกินเข้าไปก็คือจะรู้สึกถึงความเบาเอ้ย
อืม อันนี้ดีอันนี้ดี
ไม่จบ เรามาฝากคำถามดีกว่าให้เล่นเกมกัน
เล่นเกม ส้มที่นำมาใช้เนี่ยค่ะ
นานมาก
ส้มยูสุเนี่ย ใช้เวลาปลูกกี่ปี
ถึงจะเก็บได้นะ ยี่ค่ะ ยี่ ยี่สิบ
อุ้ยโอ๊ะโอ๊ะ
อุ้ย ทำไม
เธอพอแล้วพอแล้ว
สำหรับกินสองคนเราก็ว่ายังน้อยไปเนาะหอมไหมหอม
ไม่น่าจะมีกลิ่นแบบ
ไม่น่ามีกลิ่นฉันขอลองวุ้นเส้น
อุ้ย.